เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวิเทศสโมสร กระทรวงการต่างประเทศเขตราชเทวี ทรงฟังปาฐกถา สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 โดยนางสาวเซซิเลีย ฮีเมเนซ ดามารี นักกฎหมาย อดีตผู้เสนอรายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติด้านสิทธิมนุษยชน แสดงปาฐกถาหัวข้อ การป้องกันการพลัดถิ่นโดยไม่มีเหตุอันควร และการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของผู้พลัดถิ่นจากการสู้รบ สภากาชาดไทยร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนทั่วไป มีผู้ร่วมฟังปาฐกถาอาทิ ผู้แทนส่วนราชการ ผู้ทรงคุณวุฒิที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของไทย คณะทูตองค์การระหว่างประเทศ นักศึกษาจากสถาบันการศึกษาต่างๆ โรงเรียนทหารทั้ง 3 เหล่าทัพ และโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ประมาณ 300 คน เนื้อหาของปาฐกถากล่าวถึงประสบการณ์กว่า 30 ปี ระหว่างการเป็นทนายและการทำงานให้กับองค์การสหประชาชาติของผู้แสดงปาฐกถา ที่ได้สัมผัสความทุกข์ของผู้พลัดถิ่นภายในประเทศของประเทศฟิลิปปินส์ เนื่องจากการขัดแย้งกันทางอาวุธและความรุนแรง โดยในปี 2565 ทั่วโลกมีผู้พลัดถิ่นภายในประเทศเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ 62.5 ล้านคน ซึ่งผู้พลัดถิ่นภายในประเทศต้องทิ้งที่ทำกินและความสงบทางใจเพื่อหนีจากภัยการสู้รบ ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดกลัว เด็กชายและเด็กหญิงถูกล่วงละเมิดทางเพศ ทั้งยังได้รับผลกระทบทางลบ ทางด้านการศึกษา พัฒนาการเจริญเติบโต ผู้แสดงปาฐกถาได้สนับสนุนให้มีกฎหมายและนโยบายสิทธิมนุษยชน การปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และการป้องกันการพลัดถิ่นโดยไม่มีเหตุอันควรเป็นต้น ซึ่งการป้องกันการพลัดถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐและภาคสังคมทั้งระบบ รวมถึงการมีส่วนร่วมของผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ วันนี้เวลา 13:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวาง ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 ในปีนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์จำนวน 10 คน ดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิต เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 1,620 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความตอนหนึ่งว่า ศิลปะวัฒนธรรมเป็นมรดกอันล้ำค่าของชาติ ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ เกียรติภูมิ และความเจริญเป็นอารยะ ที่บรรพบุรุษได้สร้างสมมาให้อนุชนรุ่นหลัง ได้สืบทอดให้ดำรงอยู่ต่อไป ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงต่างๆ และมีความเข้าใจถ่องแท้ในศิลปะวัฒนธรรม จึงควรจะได้ภาคภูมิใจในความรู้ความเชี่ยวชาญของตน และถือเป็นหน้าที่อย่างสำคัญ ที่จะต้องสืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติ โดยตั้งใจสร้างสรรค์งานศิลปะ และปฏิบัติงานศิลปะวัฒนธรรมอย่างเต็มกำลังสติปัญญา ความสามารถ ด้วยความอุตสาหะ วิริยะ พร้อมกันนั้น ทุกคนต้องประพฤติตนแบบผู้มีวัฒนธรรม คือประพฤติตนอยู่ในระเบียบแบบแผนที่ดีงาม และร่วมกันเสริมสร้างความสุข ความเจริญ ให้แก่สังคมส่วนรวมด้วย ถ้าทำได้ดังนี้ แต่ละคนก็จะสามารถธำรงรักษาและพัฒนาศิลปะวัฒนธรรมของเราให้ยิ่งเจริญวัฒนา เป็นสมบัติอันล้ำค่าอยู่คู่ชาติและประชาชนชาวไทยสืบไป ปัจจุบันสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เป็นสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรม มีหน่วยงานที่จัดการเรียนการสอนจำนวน 18 แห่ง ประกอบด้วย 3 คณะได้แก่ คณะศิลปะนาฏยดุริยางค์ คณะศิลปศึกษา และคณะศิลปวิจิตร วิทยาลัยนาฏศิลป์ 12 แห่ง และวิทยาลัยช่างศิลป์ 3 แห่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับพื้นฐานวิชาชีพถึงวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ด้านนาฏศิลป์ ดุริยางคศิลป์ คีตศิลป์ ช่างศิลป์ และทัศนศิลป์ ทั้งไทยและสากล รวมทั้งศิลปวัฒนธรรมระดับท้องถิ่นและระดับชาติ ทำการสอนการแสดง ทำการวิจัย และให้บริการทางวิชาการ ตลอดจนอนุรักษ์ส่งเสริมสืบสาน สร้างสรรค์ ทำนุบำรุง และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติและศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายของชุมชนในท้องถิ่น ระดับชาติและระดับนานาชาติ